ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับทางทุกท่านด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเติมเงินแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวัน ทางร้านก็มีบริการนะครับ แถมราคาถูกมากๆอีกด้วย และอีกโปรโมชั่นนะครับ เติมแบบ UID ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป
The court is always filled with a cacophony of voices. Passion, schadenfreude, indignation, terror. Emotions burst forth from the depths of the heart and surround their host like a dense fog.
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกแล้ว ล่าสุดคลิปที่ลงไปก็มีเพื่อนๆของเรานะครับถามเข้ามาถึงตัวของ Neuvillette และต้องบอกเลยว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะเกี่ยวกับกรณีที่ต้องเปิด Neuvillette มาเล่น ถ้าเปิดมาเล่นจริงๆ ควรจะเปิด Neuvillette พร้อมอาวุธ หรือถ้าจะเปิด Neuvillette ต้องเปิดถึงกลุ่มดาวไหนนะครับถึงจะดีในวันนี้นะครับผมเลยจะมาวิเคราะห์และแชร์แนวคิดสำหรับคนที่ยังลังเลนะครับไม่รู้ว่าจะเปิดดีหรือเปล่าใจหนึ่งก็อาจจะอยากเปิดแต่ไม่รู้ว่าเปิดอะไรบ้างถึงจะคุ้มนะครับหรือใจหนึ่งอาจจะเสียดายนะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่เปิด Neuvillette ในตอนนี้อาจจะพลาดตัวละครเก่งๆไปก็ได้นะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีแนะนำให้นะครับแต่ถ้าใครเปิด Neuvillette มาใช้งานแล้วก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้เลยนะครับในคอมเมนต์ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดินหน้าสู่10,000 sub กันสำหรับตัวของ Neuvillette ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับแต่ความเก่งของ Neuvillette ก็เป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกันนั่นก็เพราะจุดเด่นของตัวละครนี้คือการชาร์จโจมตีทำ damage ธาตุน้ำใส่ศัตรูนะครับแต่ในระหว่างนั้นเลือดของเจ้าตัวก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆแต่ก็จะลดลงไม่เกิน 50% ของพลังชีวิตที่มีนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าเรื่องนี้จะทำให้เล่น Neuvillette ยากขึ้นนะครับแล้วก็ความแรงเองก็ขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดเช่นกันฉะนั้นอย่างแรกที่เรารู้เลยนะครับคือตัวละครนี้พลังชีวิตมีผลต่อ damage และวิธีการเล่นนะครับทีนี้เรามาดูสิ่งอื่นๆที่ Neuvillette ทำได้กันบ้างดีกว่านะครับการโจมตีปกตินะครับ Neuvillette จะโจมตีได้ทั้งหมด 3 ครั้ง และในเรื่องของการชาร์จโจมตี Neuvillette จะรวบรวมพลังแห่งน้ำบรรพกาลซึ่งจะค่อยๆก่อตัวเป็น Sea of Agitation และปล่อยออกไปนะครับ ซึ่งในระหว่างชาร์จโจมตีท่านี้จะดูดซับ Soft Water Droplet ในบริเวณนั้น และผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ Soft Water Droplet อันนี้นะครับ เพราะว่า orb อันนี้จะมีผลต่อการเล่นอย่างมากนะครับ ซึ่งสิ่งที่ Soft Water Droplet ทำได้มี 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือช่วยเร่งให้ชาร์จโจมตีได้เร็วขึ้น และอย่างที่ 2 ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ และ orb ตรงนี้นะครับหาได้จากการกดสกิล E และวงเล็บว่าต้องโดนศัตรูด้วยนะครับ orb ถึงจะ drop และ damage ของท่านี้ก็จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Neuvillette นะครับ ต่อมานะครับสกิล E Neuvillette จะเรียก Ringing Waterfall หรือว่าน้ำตกอันทรงพลังออกมาเพื่อสร้าง damage น้ำวงกว้างแก่ศัตรูที่อยู่ข้างหน้าตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของ Neuvillette นะครับและเมื่อโจมตีถูกศัตรูจะเกิด Soft Water Droplet 3 อันแถวบริเวณที่ศัตรูอยู่นะครับ damage ของท่านี้จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Neuvillette และสกิล E กับการชาร์จโจมตีจะเป็น combo ที่ต้องเล่นต่อกันนะครับกดสกิล E ก่อนแล้วค่อยตามด้วยการชาร์จโจมตีนะครับและสุดท้ายนะครับสกิล Q หรือ Ultimate Neuvillette จะปลดปล่อยคลื่นรุนแรงและสร้าง damage น้ำเป็นวงกว้างและ damage ของท่านี้จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Neuvillette นะครับหลังจากช่วงเวลาสั้นๆจากนั้นจะเกิดน้ำตก2สายในบริเวณใกล้เคียงซึ่งน้ำตกตรงนี้จะสร้าง damage น้ำแบบวงแคบนะครับแล้วก็สร้าง Soft Water Droplet ขึ้นมา 6 อันในพื้นที่ด้านหน้าที่กำหนดนะครับต่อจาก combo ที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับถ้าในกรณีที่เรามี ulti แนะนำว่าให้ใช้สกิลตามด้วย ulti และจบด้วยการชาร์จโจมตีนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ Neuvillette ทำได้นะครับไม่ว่าจะมองมุมไหนตัวละครนี้ต้องอยู่บนสนามเป็นตัวสุดท้ายนะครับและต่อมาเรามาดูกันดีกว่าว่าสกิลติดตัวจะมีส่วนช่วยให้ Neuvillette เก่งขึ้นแค่ไหนนะครับสกิลติดตัวอันแรกนะครับเมื่อตัวละครในทีมทำให้เกิดปฏิกิริยาระเหยแช่แข็งชาร์จไฟฟ้างอกเงยกระจายธาตุน้ำหรือตกผลึกธาตุน้ำแก่ศัตรู Neuvillette จะรับเอฟเฟกต์ Plus Dragonic Glory เป็นเวลา 30 วินาที โดย stack ได้มากสุด 3 ชั้นนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับทำให้การชาร์จโจมตีสร้าง damage เพิ่มขึ้น 110% 125% และ 160% นะครับของ damage เดิม ซึ่งเอฟเฟกต์ Plus Dragonic Glory ที่เกิดจากปฏิกิริยาธาตุแต่ละชนิดจะคงอยู่แยกกันด้วยนะครับ สกิลติดตัวนี้ออกแบบมาคล้ายๆว่ากึ่งบังคับนะครับว่าถ้าอยากให้ Neuvillette ทำ damage ได้แรง ยังไงก็ต้องเล่นแบบทำปฏิกิริยาธาตุนะครับ ซึ่งนั่นก็คือหากเพื่อนๆนะครับอยากเปิด Neuvillette มาเล่นใน ID ของเพื่อนๆก็จะต้องมีตัวละครที่พร้อมจะเอามา support เอามาเล่นคู่กับ Neuvillette ได้นะครับ ไม่เช่นนั้น damage ที่ Neuvillette ทำได้น่าจะต่ำกว่าที่ควรจะเป็นอยู่มากเลยนะครับสกิลติดตัวต่อมานะครับทุกๆ 1% ของค่าพลังชีวิตปัจจุบันที่สูงกว่า 30% ของพลังชีวิตสูงสุดของ Neuvillette จะได้รับโบนัส damage ธาตุน้ำนะครับ 0.6% โดยสามารถเพิ่มด้วยวิธีนี้ได้มากสุด 30% เลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าพลังชีวิตมีผลต่อ damage ถ้าเราปั้นตัวละครโดยทั่วไปนะครับอาจจะหานาฬิกาเป็นพลังชีวิตทวดเป็นโบนัส damage น้ำและหมวกเป็นความแรงคีนะครับแต่หากเรามีอาวุธประจำตัวนะครับที่มีออฟรองเป็นความแรงคีในส่วนของหมวกเราอาจจะใส่เป็นพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะง่ายนะครับกับการปั้น Neuvillette ให้มีเลือดสูงๆส่วนสกิลติดตัวอันสุดท้ายนะครับจะช่วยให้การพุ่งตัวในน้ำความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 15% นะครับโดยภาพรวมหลายๆคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับว่าการเล่น Neuvillette พลังชีวิตจะมีผลต่อ damage และวิธีเล่นส่วนการทำปฏิกิริยาธาตุก็จะเป็นตัวแปรที่ช่วยให้ damage สูงขึ้นฉะนั้นในส่วนแรกนี้ทุกคนสามารถลองวิเคราะห์ดูได้นะครับว่าขาดตรงส่วนไหนถ้าใน ID มีตัวละคร support เยอะแล้วการเปิด Neuvillette มาก็จะจัดทีมเล่นได้ไม่ยากนะครับแต่ถ้ามีตัวละคร support น้อยจนเกินไปการเปิด Neuvillette มาเล่นก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าหาทีมเล่นไม่ได้แล้วก็ในเรื่องของอาวุธประจำตัวนะครับแน่นอนว่าถ้าเปิด Neuvillette มาพร้อมกับอาวุธเราจะปั้น Neuvillette ได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับเพราะนอกจากความแรงคีจากออฟรองแล้วเอฟเฟกของอาวุธหากค่าพลังชีวิตปัจจุบันเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังช่วยเสริมให้ damage ของการชาร์จโจมตีธาตุเบตได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นและลดลงยังมีผลต่อ Artifact Set Hunter ด้วยนะครับที่นอกจากจะชาร์จโจมตีแรงขึ้น 15% แล้วเมื่อค่าพลังชีวิตเพิ่มขึ้นหรือลดลงจะได้อัตราคีอีก 2%ด้วยนะครับ โดยจะ stack ได้สูงสุด 3 ชั้นนะครับ หรือถ้าบวกง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะได้อัตราคี 36%นั่นเองนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของอาวุธ หากไม่มีอาวุธประจำตัว ก็สามารถเลือกใส่เป็นสื่อเวท 5 ดาว Lost Player สื่อเวท 4 ดาว Sacrificial Jade The Visit หรือว่า Prototype Ember ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า damage ที่ได้ก็จะแตกต่างกันไป ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าสื่อเวทประจำตัวจำเป็นกับการเล่น Neuvillette ในแบบของเราไหมนะครับเพราะผมบอกได้เลยว่ากลุ่มดาวของเจ้าตัวเองก็น่าเปิดไม่แพ้กันนะครับในส่วนของกลุ่มดาวนะครับ เราจะมาวิเคราะห์ถึงความน่าเปิดกันนะครับ ซึ่งปัจจัยในการวิเคราะห์นะครับก็คือความคุ้มค่าได้มีส่วนทำให้การเล่นเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นยังไงนะครับ กลุ่มดาวแรกนะครับ เมื่อ Neuvillette เข้าสู่การต่อสู้จะได้รับ Part Dragonic Glory ของพรสวรรค์ติดตัว1 stack ทันทีนะครับแต่ต้องปลดล็อกพรสวรรค์ติดตัว Ancient Sea Authority ก่อนนะครับ จากนั้นเมื่อใช้การชาร์จโจมตีจะเพิ่มความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักของ Neuvillette นะครับ กลุ่มดาวนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เมื่อปลดแล้ว Neuvillette จะชาร์จโจมตีได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เร็วขึ้นนะครับ ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าจะไม่กระเด็นจากการโดนโจมตีนั่นเอง แต่ก็น่าจะกันได้ไม่100%นะครับ ต่อมากลุ่มดาว 2 พรสวรรค์ติดตัว Ancient Sea Authority จะได้รับการเสริมพลังนะครับ โดยแต่ละ stack ของ Part Dragonic Glory จะทำให้ความแรงขี้ของการชาร์จโจมตีเพิ่มขึ้น 14%นะครับ โดยสามารถเพิ่มด้วยวิธีนี้ได้มากสุด 42%เลยนะครับ เยอะมากๆ แต่ก็ต้องปลดล็อกพรสวรรค์ Ancient Sea Authority ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ความสามารถของกลุ่มดาวนี้ได้นะครับ กลุ่มดาวนี้จะส่งผลให้ damage สูงขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าใครอยากให้ damage ของ Neuvillette สูงขึ้นก็ปลดกลุ่มดาวนี้นะครับ ชาร์จโจมตีแรงขึ้นแน่นอน กลุ่มดาว3นะครับ เพิ่มเลเวล skill ของการโจมตีปกติขึ้น 3 ระดับ กลุ่มดาวนี้จะช่วยให้ Neuvillette โจมตีปกติและชาร์จโจมตีแรงขึ้นนะครับ อันนี้จะปลดก็ได้ไม่ปลดก็ได้นะครับ ต่อมานะครับกลุ่มดาว 4 เมื่อ Neuvillette เข้าร่วมการต่อสู้และได้รับการรักษา จะทำให้เกิด Soft Water Droplet 1 อันนะครับเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งในทุกๆ 4 วินาที กลุ่มดาวนี้ส่วนตัวคิดว่าปลดไม่ปลดก็น่าจะไม่มีผลขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าใครแข่งเรื่องของตัวเลข Soft Water Droplet 1 อันก็อาจจะจำเป็นก็ได้นะครับ กลุ่มดาวนี้ผมไม่แนะนำให้เปิดเท่าไหร่นะฮะ ถัดมานะครับกลุ่มดาว 5 เพิ่มเลเวล skill E ขึ้น 3 ระดับ กลุ่มดาวนี้ก็เหมือนกับกลุ่มดาวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่แนะนำให้เปิดเท่าไหร่นะครับ และสุดท้ายกลุ่มดาว 6 เมื่อใช้การชาร์จโจมตี Neuvillette จะสามารถดูดซับ Soft Water Droplet ในระยะที่กำหนด ซึ่ง Soft Water Droplet แต่ละอันที่ดูดซับนะครับ จะทำให้ระยะเวลาคงอยู่ของการชาร์จโจมตีเพิ่มขึ้น 1 วินาที ออฟละ 1 วินาทีนะครับ และนอกจากนี้เมื่อชาร์จโจมตีโดนศัตรูจะปล่อยกระแสน้ำ2สายทุก 2 วินาทีนะครับ ซึ่งกระแสน้ำแต่ละสายจะสร้าง damage น้ำเท่ากับ 10%ของพลังชีวิตสูงสุดของ Neuvillette นะครับ แล้วก็ damage ที่สร้างด้วยวิธีนี้ถือว่าเป็น damage ที่เกิดจากการชาร์จโจมตีด้วยนะครับ กลุ่มดาวนี้แนะนำให้ปลดเลยนะครับสำหรับคนที่มีงบเหลือๆเพราะจะทำให้เราชาร์จโจมตีได้นานขึ้น แล้วก็มี damage จากกระแสน้ำด้วยนะครับ ซึ่งระยะเวลาของการชาร์จโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นกี่วินาที ก็ขึ้นอยู่กับ Soft Water Droplet ที่เราเก็บได้นะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าชาร์จยิงนานขึ้นมันดีก็จริงนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องสลับไปเล่นตัวละครอื่นในทีมอยู่ดีนะครับ เพราะต้องทำปฏิกิริยาธาตุยังไงก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าจะเปิดกลุ่มดาวไหน โดยสรุปนะครับผมแนะนำให้เปิดกลุ่มดาว 1 2 และ 3 แค่นั้นนะครับ ส่วนกลุ่มดาวที่เหลือแทบจะไม่จำเป็นเลยนะครับ แต่อย่างว่ามันแล้วแต่มุมมองนะครับ ถ้าเกิดใครชอบตัวละครนี้มากๆ อาจจะเปิดถึงกลุ่มดาว 6 ก็ได้นะครับ ก็หวังว่าจะพอช่วยให้เพื่อนๆที่ลังเลตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์ตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำ Neuvillette หวังว่าจะพอช่วยได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีก แล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับตัวของ Neuvillette คิดว่าตัวละครนี้เก่งมากพอจะเป็น meta หลังจากนี้ไหม มีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์เหมือนเช่นเคยนะครับกับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Valorant หรือเกมอื่นๆใครที่สนใจลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
Baby เธอก็แค่คิดว่า love Baby เธอไม่คิดอะไรฉันก็รู้ว่าเราสองคนไม่ได้เป็นไรกันและฉันชอบเธอใส่ชุดที่ได้พูดให้เธอช่วยโทรมันทีแล้วเรื่องนั้นให้เธอทิ้งมันออกไป Oh baby.